สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ เช้าวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ครับ ชุดนี้เป็นวัวสำหรับเข้าขุนนะครับชุดนี้ปิดการขายไปแล้วเป็นของทีมงานม่วงครับผม ทีมงานม่วงขายไปนะ เป็นวัวฟันแท้ประมาณ2ซี่ครับผมฟันแท้2ซี่ครับ บริการทำยาฟรีครับ บริการทำยาด้วยแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับระยะทางที่เราจะไปในวันนี้ก็ 20 กิโลเมตรครับเป็นของลุงฉลองนะครับอยู่จังหวัดกำแพงเพชร เขามาซื้อทีมงานม่วงไป1ชุดแล้วไปขายแล้วมีกำไรนะครับขายไปแล้วครับพอมีกำไร ซื้อไป 30,000 กว่าๆน้ำหนัก ก็ออก650ครับเมื่อที่ผมสอบถามเขาแล้วนะ ที่เขาชั่งไปรุ่นก่อนนี้ออก650 บาท กิโลกรัมละ80 บาทครับ อันนี้จับไปแล้วก็เลย กลับมาซื้อกับทีมงานม่วงกันใหม่ครับ แต่ชุดนี้ราคาต่ำกว่า ที่เคยซื้อไปที่เท่าไหร่นะ 29,000 เท่าไหร่500 29,500ครับชุดนี้ครับ12ตัว เดี๋ยวนายฮ้อยอาร์ตกับทีมงานกำลังจะตั้งแผงแล้วตั้งแผงเพื่อจะไล่วัวเข้าซอง ทำยากัน ฝังหู ถ่ายพยาธิบำรุงแล้วก็วัคซีนครับ ทำเอาทีเดียวกันเลย นะครับไม่ต้องคล้องทีละตัวครับเอาเข้าซองแล้วก็บีบ แล้วก็จัดทีละตัวละตัวไปเลยให้มันแคบๆหน่อยจะได้ไว นะเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวเราไปส่งกับเขาด้วย รอบที่แล้วซื้อไปเท่าไหร่นะอ่ะ ซื้อไปตัวเท่าไหร่นะ
ตก35,000
35,000 ออก650ครับ รอบที่แล้วที่อาเขาซื้อไปนะครับเลี้ยง4 เดือนพอดีเป๊ะเลย ถ้าเกินนั้นก็ค่ากินก็เพิ่มขึ้นอีกเนาะ อันนี้เขาก็ซื้อ 29,500 ครับเขากะออก500ไปปลายเบียดเบียด600เขาว่าอย่างนั้นนะ นี่สำหรับคนเลี้ยงครับคนที่ซื้อไปของลุงฉลองครับ กะออก500ปลายเบียด600นายฮ้อยอาร์ตบอกกะข้าม600ว่างั้น <laughs> ความคิดเห็นไม่ตรงกันครับ จากการสอบถามลุงหลองนะครับรอบที่แล้ว ที่ขุนไป4 เดือนนั้นเขาชั่งเข้านะ ออก200โลครับน้ำหนักออกมา200กิโลพอดี ประมาณนี้นะครับ
นี่ต้องเอายามาในนี้พี่ ถามฝั่งนี้ง่ายกว่า
ไล่แล้ว สนใจอยากได้วัวเข้าขุนก็ติดต่อทีมงานม่วงติดต่อนายฮ้อยอาร์ตครับ
ลิก เร็ว ชาเล็ก วัวไหม
เดี๋ยววัวไม่เข้าไป ไล่เข้าซองครับ
ไปลูกไป
นี่อีก4 เดือนเตรียมจองไว้เลยครับ <laughs> ขอให้ราคาขึ้น ไปพี่ไล่ชุดหน้าเลยพี่เนตรไล่ไป ข้างหน้าไม่ไปอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วก็บีบ กว้างเกินไหม อ่ะ ต้องจีบต้องจิ้ม ยังไง
ของคอทีตัว
คล้องทีละตัวเลยนะ ไม่จิ้มรวดเดียวใช่ไหม
โอ้จิ้มตัวเดียวเดี๋ยวหกชิ้นใส่บอลหมด
นึกว่าวัคซีนจิ้มรวดเดียวไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มาทำทีละตัวแล้วก็ทำสัญลักษณ์ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราดูคร่าวๆก่อนนะครับ ไม่ต้องดูทุกตัวนะเดี๋ยวมันจะนานไป มาดูก่อนว่าทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปส่งกัน แหมเป็นมวยซะด้วยนะ
เอาหน่อย
มีไหมมีใช่ไหม
มีดูเส้นใหญ่ๆมาล้างกลางเส้นนึงดิ
ตอนหลับโต๊ะ
เตรียมอุปกรณ์
ไม่มัดอ่ะดึงเหรอ
เสร็จแล้วเนี่ย
เอา ผมก็ช่วยเขาดึงครับเดี๋ยวเขาอาร์ตเตรียมอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวดูว่ามียาอะไรบ้าง
เอาเข็มที่ฟังหูตรงนี้
เอาเข้ามาเลย
สเปรย์หน้าแกงรถ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน
ยาถ่ายพยาธิ ใช้เอฟนอกนะนี่
นี่ยาบำรุง
680 บาทครับเอฟนอกร้านเจ๊จอร์ด
ยาบำรุงอะไรเนี่ย
ยาบำรุงโทโนฟอสฟานโนใช้ของดีเลยโทโนฟอสฟาน
ในเรือโยชอบหนู เอาให้กดให้
เอาขวดที่ใช้แล้วก่อน
เมื่อวานผิดแล้วเนาะ
โทโนฟอสฟานก็450 บาทครับ
แล้วในยาฝังหูอยู่ไหน
ฝังหูอยู่ไหน
คุณลุงยาฝังหูอยู่ไหน
เอายาฟังหูนู่นอยู่ในถุงที่เผื่อไว้อยู่ตรงไหน อยู่นี่
เดี๋ยว
ตอนนี้ฉีดวัคซีน
ฝังหูอยู่ที่ตัวลุง
บำรุงอันนึงพยาธิอันนึง
อันไหน
อาร์ต
พยาธิใช้อันนี้ดิ
ครับอยู่เลย
เข็มนี้ดิเออน้อยนะพยาธิกี่ซีซี
อันน้อย เอาอันน้อยไปฉีดวัคซีน
เอาฉีดวัคซีนเอา
ประหยัด
กี่ซีซีพยาธิ8ซีซี
ขออนุญาตฉีด8ก็ได้
เอาอย่างนั้นเลยไง
น้ำหนัก50กิโลกรัมต่อ1ซีซีนะครับ
8 5 40 400หัว400โล
อัตราการใช้ อากะเท่าไหร่น้ำหนักเนี่ย
กะผีลอยก็ขวา
กว่าเขากะว่ากว่าเอาเท่าไหร่9
เอา8หรือ9หรือ7
เอา9
8และ
ไม่รู้เอง
8
แต่คนทำไหม
มันก็ไม่ถึงไง
ถึงไม่ไปแล้วหัวถูก
ไม่เป็นไรเอา
น้อยแหละ
ฝังหูก่อนเลยครับ
หน้าหัว ไปเลย นี่ถึงหน้าหัว
เป่ากระถา
เอ๊ะใครเอา
เชือกข้อหัว
มันจะของ
ดินดีไง
ใครเอาเข็มเราไปทำอะไรมา
บำรุงอะไรพี่
20
บำรุง20ซีซี
เดี๋ยวปรับศูนย์ให้กัน
ปรับศูนย์ครับ ฝังหูเสร็จแล้ว
คนหัวพี่
ฉีดบำรุงเสร็จแล้ว โอ้โหกระโดด โอ้โหกระโดด โอ้มืออาร์ตมืออาร์ต บำรุงพยาธิเสร็จแล้วนะครับ
สอง
วัคซีน2ซีซีครับ
พี่เพชรเหยียบนี้พี่
วัคซีนป้องกันปากเท้าเปื่อย
เชือก มีเชือกมัด
2ซีซี เอา
เสร็จอ่ะพี่ดู
เสร็จแล้ว1ตัว
แกะ หัวใกล้ๆเนี่ย
ตัวไหนมีสะพายก็จับง่ายหน่อย โอ้โหเอางี้เลยเหรอ โอ้โหฝีมือจัด
ยังไม่ได้ขยับโม
โอ้ดวดเลี้ยน
เดี๋ยวเอาลงทีหลัง
โอ้ ว้าวไปแล้วครับ1ตัว <laughs> ไม่ได้ขยับโม่
อันนี้ก็ได้
ยิงลมฟรี
ยังทันได้อยู่
ข้างในไม่มียา เอา เสร็จแล้ว ต่อไปนี้ก็3เข็ม บำรุง 20 ซีซีเต็มหลอด พยาธิ8 ซีซีเข้าใต้ผิวหนัง นี่ วัคซีน2 ซีซีเข้าใต้ผิวหนัง โอเคประมาณนี้นะครับ เอาสัก2ตัวพอได้เดี๋ยวก็ดูตอนจบกันอีกทีหนึ่ง ทำยาเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาไม่นาน12ตัวแป๊บเดียวครับผมมีซองบังคับมามันไม่ได้ ไปไหนนะ บังคับอะทำง่าย นี่แล้วรถก็มาแล้ว รถ6ล้อของนายอาร์มครับเตรียมตัวไปส่ง เลี้ยวมา <laughs> ไปแล้วมาเลี้ยว เอาไม้แหลมๆไม้กระตัก เอานี่ไปก่อนอันนี้ดันเฮ้ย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 อันน่ะ ไปแล้ว2ไปอีกแล้วเป็น3เอาไอ้พวกนี้ไปเลย เอา เป็นธรรมดาของอุปสรรคครับมันต้องมีกันบ้างนะครับ มันไม่ราบรื่นไปซะทั้งหมด เอาหมาหมดเลย พี่เพชรเอากำมาก่อนเอาหมาหมดเลย เอาพี่เพชรตามมา ตามมาตามมา ตามไป ไปแล้ว9ยังเหลืออีก3ครับเดี๋ยวไปตามมาครับ
ปั๊บแจ้งไปกันแล้วกัน
ยัง เขานี่ไปอีก3อีกแล้ว ประตูพังไป ไปหัวหน้าธเนศไปคัดมาครับ ชุดนี้ยังไม่ได้ขายนะครับชุดนี้ชุดใหญ่ๆวันนี้ร้องเท่าไหร่อ่ะ ชุดนี้ร้องเท่าไหร่นะ
34,000
34,000ร้องอยู่กี่ตัว
9 12ตัวยังไม่ได้รวมเลย
ชุดนี้ประมาณ 34,000ครับราคาร้องอยู่ สนใจวันอังคารมาดูได้เลย อาร์ตไปขวางมันทำไม 2ตัวใช่ไหมที่ไป หมดแล้วนะเอาไปแล้ว10อันนี้อีก2ไป รถมาถึงแล้วนะครับผมออกจากตลาดมา ระยะทาง20กิโลเมตรพอดีครับผม ก็มาชั่งกิโลก่อน เช็คน้ำหนักชั่งเข้าก่อนครับ ว่าตกกิโลกรัมละเท่าไหร่น้ำหนักวัวเท่าไหร่ เผื่อเวลา4 เดือนข้างหน้าจะได้รู้ครับเป็นข้อมูลนะ อันนี้เป็นร้านของลุงอาฉลองเองเลยนะครับคนซื้อครับผมร้านของเขาเองเลย มีฝุ่นข้าวโพดขายด้วย ช่างรถหนักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะวัวลงกันครับ นายฮ้อยอาร์ตก็ถือโอกาสมาซื้อฝุ่นข้าวโพดด้วยเลย นี่เขาใส่กระสอบไว้ให้ ชั่งกิโล โลละ 4.50 บาทครับจากที่สอบถามเขาเมื่อกี้ครับ สอบถามนายฮ้อยอาร์ตเมื่อกี้ กิโลกรัมละ 4.50 บาท นี่ครับฝุ่นข้าวโพดสนใจก็ติดต่อได้เลย อยู่เขตจังหวัด เขตติดต่อระหว่างกำแพงเพชรกับจังหวัดตากนะครับ เขาล็อกละตัวนี่เหรอ
ไม่ปล่อยคอกใหญ่
เอาข้อใหญ่เหรอ
คอกล็อกยังไม่ซื้อ
อ๋อ
สั่งหมื่นกว่ามาเลย หมื่นกว่าแก่ๆคนอีสาน ที่ได้ไม่ได้หมดก่อน
นี่ครับเขาจะปล่อยลงคอกนี้ อันนี้ จะขุนวัวเล็กนะครับจะใช้วัวเล็ก นี่ ว่าง <laughs> ดูนะครับ <laughs> ว่างเลยครับโล่งเลยครับผม ความที่วัวขุนมันเดินหรือไม่เดินนะดูเอาครับพี่น้อง เขาจะปล่อยลงล็อกใหญ่นะ น่าจะคอกนู้นนะ
มาเลยตรงเลย
อ๋อนี่เป็นแม่ลูกของเขา พร้อมครับผมเปิดประตูเรียบร้อย ผมต้องหลบเขาก่อน นี่นะครับ ให้กินฝุ่นข้าวโพดนี่นะ ประหยัดต้นทุนได้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเตรียมเข้าคอกแล้ว
ไป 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 เฮ้ย คอกโรงเรียน20
เนาะ กว้างขวางเหลือเกิน ต้องเลี้ยง20
เฮ้ย
ปั๊มน้ำจะโดนปั๊มน้ำพังฮะ เรียบร้อยพร้อมแล้วครับผมพร้อมกินแล้วครับ เทให้กินเลยไหมหรือยัง
เขายังไม่มีอะไรเท
ก็เดินขบวนกันก่อน
พวกเลย
พอถึงก็เดินขบวนกันก่อนเลยถึงแล้วนะครับผมห่างจากตลาด20 กิโลเมตรครับ ของทีมงานม่วง 29,500 บริการทำยาฟรีครับยาเป็นของเจ้าของนะยาเป็นของคนซื้อ แล้วก็ส่งฟรีครับ ขอให้อ้วนเร็วโตไว4 เดือนได้ขายเลยนี่ เขาเสร็จก็ปิดประตูให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกันนะครับว่าน้ำหนักออก น้ำหนักเข้าเท่าไหร่นะครับ เริ่มมาหาอะไรกินแล้วเทเลยไหมลูกพี่เทเลยอ่ะเอาละเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยว คุณลูกพี่แป๊บนึง
ทดสอบหน่อยว่ากินหรือเปล่า
ยังไม่เห็นเลย เพราะไม่เคย
เพราะไม่เคยอ่ะ เดี๋ยวมันก็กินอ่ะ นี่เป็นฝุ่นข้าวโพดครับ4 เดือนก็ค่ากินเท่าไหร่เนี่ย ค่า4 เดือน
เอ้ต้องถามลูกชายยังไม่รู้
อ๋อ
ไม่ได้คิดมันไม่ มันกลับมาจากชัยภูมิเมื่อวานก่อน
มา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 
โอ้ยจะไม่รู้
<laughs>
เต้าบัวซ่อมครบแล้วนะ
อืม
สี เลยตั้งมันกง แค่ถึงเสานั่นก็ใช้ได้แล้ว
ถึงเสาพอ12 ตัวครับ เริ่มมองเห็นแล้วเริ่มมองเห็นแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เอาอาหารโรยๆมาหน่อยนึงไม่เป็นไร ให้มันรู้ตัวก่อน
เดี๋ยวโรยอาหารหน่อย เอาละครับที่นี่แหละครับ
การกินนี่หัวตาก
กินเลยครับ นี่เป็นข้อดีนะครับข้อดีของวัวเหนือวัวตากครับ
อาหารโรยๆมาหน่อย ข้าวขึ้น
อันนี้ก็โรยอาหาร
ว่าจะจับโอ้โหมา โอ้ฮะ มีทั้งหอมออกมีอายุด้วยอยู่คนเดียวอะ
นี่อาหารครับ
อายุไทยภูมิกับหมดนั่น ข้าวก่อนนี่เทแล้ว กำมังเสียเลยกำมังให้ก็น่ะ
ข้าวอาหารเลย
ปืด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  นี่ตอน มันกินเป็นกินแล้วคือว่าที่เดือนแรกเนี่ยมันกิน
กินเสด็จเลย
ถ้าอ้วนแล้วไม่เท่าไรก็
อ๋อครับ
เอาเลย
เนี่ยตอนผอมเนี่ยมันกินดีครับแต่ว่าถ้าอ้วนแล้วก็ยิ่งลากเดือนมันก็จะลดลงนะ
เทไว้นี่เบื่อเลยอะ
ลดลงลดลง เดือนแรกลุงหลองบอกว่ากินดีมากเลย
ชายบอกถือไว้ครับ เอาหมด
ใส่อาหารแล้วก็ข้าวครับ
อยู่เองไม่กินจะกินอะไรแล้ว แต่พอขึ้นบนเสร็จเรามาล้างอ่างเลยพออ่างมันก็เป็น ชักตัวเลย เคยใช้30แล้วที่หัวใหญ่อะ
นี่เคยเลี้ยง30ป่ะอ่ะ
ครับ
โอ้โหแล้วเป็นไง
ออกก็30 30ไปน่ะ
โอ้โห <laughs> ของนี้ก็ได้30เอาแต่16ก็พอเนาะ
ให้มันเอา
12
รอบนี้
16ไม่เอาอ่ะ
เอารอบนี้เอา12
12หมดแล้วเครื่อง12
ขาดทุนไม่ได้ขาดทุนไม่เอา
ถ้า
ขาดทุนจะได้
หาบอกกำไรเราแม่
ขาดน้อยว่ากันนะโอ้โห
เราจะได้กำไรแม่ลูกนี้สัก16ก็ยังดีแล้ว เป็นไงวัวเป็นไงกินอาหารเยอะ ไปบ้านไปช่างหรือเปล่า
ไปช่างรถเปล่าเลย เดี๋ยวช่างรถ6ล้อครับเดี๋ยวสอบถามว่า
เดี๋ยว
ออกเท่าไหร่
แล้วให้ฝุ่นไป5 กระสอบ
แถมถุงข้าวอีก5 กระสอบเป็นไงดู
<laughs>
เขาบอกเผื่อจะได้ฝุ่นบางโน้นลุงร้องกันนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักรถน้ำหนักวัวกันครับ แม่เห็นกินก็ชื่นใจเนาะ มาถึงก็กินเลย ลงวัวเสร็จแล้วก็มาที่กิโลครับผมรับเงินครับผม น้ำหนักมาแล้วนะครับ393กิโลกรัม ตัวละ 29,500 บาท ตกกิโลกรัมละ75 บาทกว่าๆครับ นี่นะครับเป็นวัวสำหรับเข้าขุนของวันนี้นะครับ ตกโลละ75 บาทกว่าๆก็ขอให้อ้วนเร็วโตไวครับ4 เดือนได้จับครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อันนี้ขอให้เวลาในฮอยอาร์ตนับเงินก่อน สวัสดีครับ
ลุงอันนี้มี90
ไปดูก่อน